มีสองมีของเราด้วยกล้อง ดันขึ้นอย่างนี้ ดันขึ้นใส่
อ่ะพร้อมค่ะ ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะคะ อ่าแม่จะพาคุณอาพร้อมกับลูกๆทุกคน น้อมสักการะบูชา พ่อหลักเมืองแม่หลักเมือง ขอความนอบน้อมของลูกๆจงมีแด่ดวงพระวิญญาณของพ่อหลักเมืองแม่หลักเมือง ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ขอพ่อหลักเมืองแม่หลักเมือง จงมารับรู้จงมารับทราบจงมารับอนุโมทนา ในเช้าวันนี้ ลูกทั้งหลาย ในนามของบริษัท ทเวนตี้จูน
ที่จูนเอนเตอร์เทนเมนต์
เอนเตอร์เทนเมนต์และก็บริษัท
บริษัทเอเชียคันทรีดีเวลลอปเมนต์ฟันด์ฮ่องกง
ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในแดนธรรมอุทยานธรรมเกษตรนี้ ได้เจริญตามรอยของพระพุทธองค์ได้มาบำเพ็ญกุศลผลบุญคุณงามความดี ทานศีลภาวนา ตลอดเวลาสามวันที่บำเพ็ญบุญในดินแดนพุทธเกษตรแห่งนี้ ด้วยมหาเมตตาบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้คุ้มครองปกปักรักษาได้ประทานพร ให้ลูกๆทุกคน ได้ประพฤติได้ปฏิบัติธรรม ได้บังเกิด บุญและกุศลบารมีสิ่งแรก ลูกจะมาขอขมากรรมก่อน ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมอันหนึ่งอันใดหากลูกหลานได้มีต่อพระรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแดนเกษตรนี้ก็ดี หรือพ่อหลักเมืองแม่หลักเมืองก็ดีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ในเช้าวันนี้ลูกจะขอเป็นตัวแทนของลูกทุกคน ขอพ่อหลักเมืองแม่หลักเมืองได้โปรดเมตตา อโหสิกรรมยกโทษโอโทษโปรดโทษ ในเช้าวันนี้จะมีพิธีสำคัญจะเป็นพิธีไหว้สักการะบูชาฟ้าดิน เพื่อแจ้งเกิดเปิดโครงการ ภาพยนตร์ของคุณทรนงศรีเชื้อ อามาเกดดอนเวิร์ สองหนึ่งสองสอง ซึ่งจะมาแจ้งเกิดเปิดโครงการในดินแดนพุทธเกษตรแห่งนี้ จึงมีพิธีมาบอกกล่าว อย่างพ่อหลักเมืองแม่หลักเมืองทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ขอพ่อหลักเมืองแม่หลักเมืองจงรับรู้รับทราบ และทรงโปรดทรงเมตตา อนุโมทนาอนุญาต และขออำนวยอวยพร ให้คุณอาทรนง ศรีเชื้อพร้อมกับทีมงานทุกคนที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในแดนธรรมแห่งนี้ และทีมงานที่จะร่วมงานกันนั้น ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ทั้งหน้าที่การงานการเงิน และบริวารต่างๆนานาในโครงการที่จะดำเนินการ เพื่อสร้างหนังนั้นอาคุณอาเล่าให้พ่อหลักเมืองแม่หลักเมืองฟัง
คุณอาเล่าเรื่องหนังให้พ่อหลักเมืองฟัง ว่าคุณอาจะทำอะไรยังไง
ภาพยนตร์เรื่องสองหนึ่งสองสอง Armageddon War หรือภาพยนตร์ชื่อเรื่องภาษาไทย กูนี่แหละอัจฉริยะ เป็นภาพยนตร์ที่ผมต้องการสร้างขึ้นมาเพื่อให้โลกกลับมาสู่สภาวะสันติภาพมีสันติสุขมีพลาดอนภาพ นั่นคือหลังจากนี้ไปประมาณร้อยปีจะเกิดสงครามล้างโลกเกิดขึ้น มนุษยชาติจะหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เก้าพัน ล้านชีวิตที่ต้องสูญเสียไปบ้านเมืองที่สร้างกันมาร้อยปีพันปีหมื่นปีจะต้องล่มสลายเพราะความละโมบโลภมากเพราะความบ้าอำนาจของผู้คนของผู้นำหลายๆประเทศ ผมต้องการหยุดยั้งอันนี้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตนั่นคือผมต้องการสื่อถึงประชากรทั้งโลกซึ่งขณะนี้มีอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านคนให้เขารับรู้และร่วมกันลุกขึ้นต่อต้านเพื่อนำสันติภาพมาสู่โลกนี้ได้การต่อต้านสงครามเป็นสิ่งแรกที่มนุษย์จะทำเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วถูกทำลายด้วยอาวุธร้ายเหล่านี้มันจะมีผลดีกับใครทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้ผมจึงสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาโดยมีตัวละครที่เป็นผู้นำทางความคิดหรือปรัชญาทางความคิดหรือผู้นำทางจิตวิญญาณชื่อตัวละครชื่อโอมซึ่งผมจำลองมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของพระพุทธองค์เพื่อนำปรัชญานี้มาเผยแผ่ทั่วโลกเพราะพระองค์ไม่ต้องการให้มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นทำร้ายทำสงครามกันหรือรังแกกันเมื่อคนเราไม่รังแกกันไม่ก่อ
แม่เดินแม่เดินแม่แม่ด้วยตัวของแม่
ครับ
แม่เดินแต่ในทางธรรมแม่ก็โทรธงสีขาวของแม่เดินไปเนาะ
ครับ
เอ่อของแม่ก็จะฝากพระพุทธศาสนาเนี่ยกับคุณอาเดินในทางโลก
ครับ
ในทางโลกนั้นมันมีสื่อสารมันมีโน่นมีนี่มีตามภาษาของทางโลกนะแต่แม่ก็จะขอนิ่งๆอยู่ที่นี่แหละนะแล้วก็เผื่อว่าเออเราจะฝากคุณอาก็คือเผื่อผู้คนทั้งหลายที่จะ
ครับ
ได้มาสวดมนต์ได้มาไหว้พระได้มาปฏิบัติธรรมทำความดีเราจะช่วย
ผมจะทำผมจะทำตรงนี้
จะสร้าง สร้างคนคนให้เป็นคนดี
ผู้โตจะเผยแผ่
เผยแผ่เผยแผ่แล้วก็เราจะช่วยทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณร เราจะสถานสถานที่แห่งนี้แม่ตั้งใจมอบถวายให้พุทธศาสนา แม่ไม่ได้
สิ่งแรกผมจะทำให้คนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาที่นี่ขั้นที่สองผมจะทำให้คนทั้งโลกมาที่นี่ครับแม่
สาธุ
สาธุ
ก็เป็นที่ที่ก็เป็นของทุกคนเนาะของชาวพุทธชาวไทยชาวโลกไม่ว่าศาสนาใดไทยคริสต์พุทธอิสลามทุกศาสนาถิ่นผืนดินแผ่นนี้สร้างให้คนเป็นคนดีสร้างความสันติสุขให้แก่คน ที่ที่เราทำเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็จะพาผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นไปสวดมนต์ที่บนมหาธาตุเจดีย์พุทธคยาที่เราสร้างนี้เนาะให้ดังเป็นจักรวาลและเราจะใช้จุดนี้เป็นจุดที่ประกาศธรรมและจุดนี้เป็นจุดที่เผยแผ่งานธรรมและเป็นจุดที่ช่วยเหลือผู้คนและบำเพ็ญกุศลผลบุญใหญ่เราจะมาทำทางเหนือนี่แหละค่ะเหนือน้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทุกอย่างเนาะแล้วก็จะได้คุ้มครองบ้านเมืองกำลังเจอวิกฤตละสิ่งอื่นแม่ก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยได้เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้ความสามารถนะแต่เราก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีทานศีลภาวนาเป็นต้นทุนก็จะเอากำลังบุญเนี่ยช่วยแผ่นดินช่วยศาสนาแล้วก็ช่วยคุณอาเออเออ
ครับ คุณแม่ทำอยู่ตรงนี้คุณแม่ทำถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้ว
อ่า อ่า
ข้างนอกนอกจากพื้นที่นี้ไปขอเป็นหน้าที่ผมเองครับแม่
สาธุค่ะสาธุนะ เดี๋ยวเราจากที่นี่ไปเราต้องเอาพานเนี่ย ไปขอเข้ามา อ่าพระพุทธเจ้าน้อยเพราะว่าเราจะต้องใช้
ครับ
อ่าใช้พระรูปพระรูปของท่านเนาะอนุมัติอนุญาตเนาะตอนนี้เราก็หอบไปทั้งแผ่นดินนะแม่ธรณีเนี่ยไปเนาะไปที่พระพุทธเจ้าน้อยเพราะแม่ธรณี แม่จะขอแม่ธรณีณที่นี้เป็นสักขีพยานแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านทำอะไรนะลูกนะ
ครับ
ท่านก็ขอธรณีเป็นสักขีพยานเออขอพระแม่ธรณีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นสักขีพยานนะวันนี้เราพร้อมคณะเป็นตัวแทนของอ่า
ถูกต้องต้องขอ
โครงการนะ ที่จะสร้างหนังนี่แหละมาทำการพิธีสักการะบูชาบอกกล่าวถือเอาพระพุทธเจ้าน้อยในดินแดนพุทธเกษตรเนี่ยเป็นองค์ปฐมไปอุปทานนะในการที่จะบอกกล่าวที่ขออนุญาต ลูกหรือว่าองค์ของท่านเนี่ยที่จะมาเผยแพร่เพื่อทำการดีเพื่อที่จะช่วยชี้แนะให้คนตื่นรู้ให้คนมีสติและให้คนระลึกได้นะระลึกถึงพระมหาเมตตาบารมีแล้วระลึกถึง คุณงามความดีเพื่อจะได้ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เราจะขออนุมัติอนุญาตเพื่อเผยแผ่ให้คนได้รู้ เดี๋ยวเราก็ไปเลยเพราะเดี๋ยวจะได้โกงมุกแล้วเนาะได้โกงมุกที่ที่พระใหญ่นี้ก็อุ้มไปเนี่ย เราหากสิ่งที่ลูกคิดลูกทำนี้เพื่อจะเป็นมหาทาน เป็นมหากุศล เพื่อน้อมนำมหาทานมหากุศลนั้น คุ้มครองพระพุทธศาสนา ขอให้ลูกได้มีบุญวาสนา ได้คิดได้ทำหรือเกิดอัศจรรย์ ห้าพันครอบครัวมาสู่ดินแดนพุทธเกษตร แล้วห้าพันผู้คนนั้นได้มาสวดมนต์ถวายบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ตามกาลและเวลา ตามบุญและวาสนา ลูกจะอยู่ดินแดนเกษตรแห่งนี้ลอยรอคอยฟังคำสั่งและคอยดูความสำเร็จที่พระองค์ท่านจะทรงโปรดทรงเมตตา ลูกจะก้มกราบแล้วจะขอ นั่งรอตัวนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนกว่าวันหนึ่ง ที่ลูกจะพบกับความสำเร็จก็คือ เห็นแสงสว่างแห่งพระธรรมเห็นธรรมะของพระพุทธองค์เห็นผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเห็นชาวโลกเข้ามาบำเพ็ญกุศลผลบุญ ในดินแดนพุทธเกษตรแห่งนี้ ที่ลูกๆทั้งหลายสร้างมาก็ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา เป็นดินแดนแห่งเมืองศรีอริยะที่เกิดขึ้นใหม่ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสา
สาธุ
แม่เดินแม่เดินแม่แม่ด้วยตัวของแม่
ครับ
แม่เดินแต่ในทางธรรมแม่ก็โทรธงสีขาวของแม่เดินไปเนาะ
ครับ
เอ่อของแม่ก็จะฝากพระพุทธศาสนาเนี่ยกับคุณอาเดินในทางโลก
ครับ
ในทางโลกนั้นมันมีสื่อสารมันมีนู่นมีนี่มีตามภาษาของทางโลกนะแต่แม่ก็จะขอนิ่งๆอยู่ที่นี่แหละนะแล้วก็เผื่อว่าเออเราจะฝากคุณอาก็คือเผื่อผู้คนทั้งหลายที่จะ
ครับ
ได้มาสวดมนต์ได้มาไหว้พระได้มาปฏิบัติธรรมทำความดีเราจะช่วย
ผมจะทำครับผมจะทำตรงนี้ครับ
จะสร้างอ่าสร้างคนคนให้เป็นคนดี
พวกเราจะเผยแผ่
เผยแผ่เผยแผ่แล้วก็เราจะช่วยทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณร เราจะสถานสถานที่แห่งนี้แม่ตั้งใจมอบถวายให้พุทธศาสนา แม่ไม่ได้
สิ่งแรกผมจะทำให้คนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาที่นี่ขั้นที่สองผมจะทำให้คนทั้งโลกมาที่นี่ครับแม่
อืม อืม สาธุ
สาธุ
ก็เป็นที่ที่ก็เป็นของทุกคนเนาะของชาวพุทธชาวไทยชาวโลกไม่ว่าศาสนาใดไทยคริสต์พุทธอิสลามทุกศาสนาถิ่นผืนดินแผ่นนี้สร้างให้คนเป็นคนดีสร้างความสันติสุขให้แก่คนนะคุณนะที่ที่เราทำเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็จะพาผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นไปสวดมนต์ที่บนมหาธาตุเจดีย์พุทธคยาที่เราสร้างนี้เนาะให้ดังเป็นจักรวาลและเราจะใช้จุดนี้เป็นจุดที่ประกาศธรรมและจุดนี้เป็นจุดที่เผยแผ่งานธรรมและเป็นจุดที่ช่วยเหลือผู้คนและบำเพ็ญกุศลผลบุญใหญ่เราจะมาทำทางเหนือนี่แหละค่ะเหนือน้ำย่อมไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทุกอย่างเนาะแล้วก็จะได้คุ้มครองบ้านเมืองกำลังเจอวิกฤตละสิ่งอื่นแม่ก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยได้เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้ความสามารถนะแต่เราก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีทานศีลภาวนาเป็นต้นทุนก็จะเอากำลังบุญเนี่ยช่วยแผ่นดินช่วยศาสนาแล้วก็ช่วยคุณอาอ่าอ่า
ครับ คุณ แม่ทำอยู่ตรงนี้คุณแม่ทำถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้ว
อ่า อ่า
ข้างนอกนอกจากพื้นที่นี้ไปขอเป็นหน้าที่ผมเองครับแม่
สาธุค่ะสาธุนะ เดี๋ยวเราจากที่นี่ไปเราต้องเอาพานเนี่ย ไปขอขมา อ่าพระพุทธเจ้าน้อยเพราะว่าเราจะต้องใช้
ครับ
อ่าใช้พระรูปพระรูปของท่านเนาะอนุมัติอนุญาตเนาะ
ในการแสดง
ครับ
ตอนนี้เราก็หอบไปทั้งแผ่นดินนะแม่ธรณีเนี่ยไปเนาะไปที่พระพุทธเจ้าน้อยเพราะแม่ธรณี แม่จะขอแม่ธรณีณที่นี้เป็นสักขีพยานแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านทำอะไรนะลูกนะ
ครับ
ท่านก็ขอธรณีเป็นสักขีพยานเออขอพระแม่ธรณีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นสักขีพยานนะวันนี้เราพร้อมคณะเป็นตัวแทนของอ่า
ถูกต้องตอนนี้ขอ
โครงการนะ ที่จะสร้างหนังนี่แหละมาทำการพิธีสักการะบูชาบอกกล่าวถือเอาพระพุทธเจ้าน้อยในดินแดนพุทธเกษตรเนี่ยเป็นองค์ปฐมประธานนะในการที่จะบอกกล่าวที่ขออนุญาต ลูกหรือว่าองค์ของท่านเนี่ยที่จะมาเผยแพร่เพื่อทำการดีเพื่อที่จะช่วยชี้แนะให้คนตื่นรู้ให้คนมีสติและให้คนระลึกได้เนาะระลึกถึงพระมหาเมตตาบารมีแล้วระลึกถึง คุณงามความดีเพื่อจะได้ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เราจะขออนุมัติอนุญาตเพื่อเผยแพร่ให้คนได้รู้ เดี๋ยวเราก็ไปเลยเพราะเดี๋ยวจะได้โกงมุกแล้วได้โกงมุกที่ที่พระใหญ่นี้ก็อุ้มไปเนี่ย เรา